ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้เราจะมาพยากรณ์กันในช่วงวันที่ สองถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเป็นคลิปพยากรณ์ช่วงสุดท้ายของปีนี้แล้ว ในช่วงส่งท้ายปี มีดาวเดินวิปริตถึงสามดวง คือดาวพุธ พฤหัส และมฤตยู ตามที่เคยกล่าวถึงดาวพฤหัสในการพยากรณ์เดือนที่แล้ว คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ดาวพฤหัสจรวิปริตอยู่ที่ราศีเมษ ซึ่งทับลัคนาดวงเมือง จะเกิดปรากฏการณ์ผิดปกติ ในคลิปนี้ก็ขอทบทวนแบบสั้นๆดังนี้ ดาวพฤหัสหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ นักวิชาการ นักบวชในศาสนา ครูบาอาจารย์ บุคคลที่น่าเคารพศรัทธา หรือสถาบันที่เป็นตัวแทนคุณธรรมในบ้านเมืองของเรา เมื่อดาวเดินผิดปกติ ก็จะมีความวิปริตผิดเพี้ยนไป ตามการโคจรของดวงดาว นั่นคือจะมีการกระทำอันผิดระเบียบประเพณี เรามักจะได้ข่าวอื้อฉาว ในวงการวิชาการ วงการศาสนา ส่งผลให้ผู้คนเสื่อมศรัทธาลง จะมีการนำช่องว่างของกฎหมาย ระเบียบ หรือกฎเกณฑ์ มาใช้โดยอยุติธรรม เกิดคำถามขึ้นมากมายในสังคม กลับดำให้เป็นขาว กลับขาวให้เป็นดำ ช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสจะเดินวิปริต คือ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับได้เป็นเวลา สี่ เดือนเศษ ถ้าเราเปรียบเทียบกับระยะเวลาทั้งหมดที่ดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมษ เฉลี่ยราศีละ หนึ่ง ปี ก็คิดว่าเป็นหนึ่งในสาม ถือว่านานเลยทีเดียว นอกจากดาวพฤหัสเดินวิปริตที่เรากล่าวข้างต้นกันแล้ว ยังมีดาวพุธที่เดินถอยหลังจนยกข้ามราศี จากราศีธนูกลับมาที่ราศีพิจิก ตำรากล่าวว่าเจรจาอ่อนหวานทายพุธ นั่นคือดาวพุธเป็นดาวแห่งการเจรจา การทูต และความคุ้มค่า พอพุธเดินวิปริตย่อมหมายถึงการเจรจาตกลง การทูต คำมั่นสัญญาต่างๆ จะได้รับผลกระทบในทางเสียหาย และสุดท้ายคือดาวพี่ใหญ่ มฤตยูเดินวิปริต ทำให้ผลของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากดาวมฤตยูจะส่งผลรวดเร็วมากขึ้น เช่น เคราะห์กรรมต่างๆ จะทำงานแบบติดจรวด และติด จี พี เอส ส่งผลให้เห็นทันตา โดยที่ไม่ต้องรอนาน ถ้าเราดูเหตุการณ์บ้านเมือง และผู้คนส่วนใหญ่ เมื่อมฤตยูจรวิปริตในราศีพฤษภ ราศีพฤษภถือเป็นกระดุมพระของเมือง กระดุมพระแปลว่าการเงิน นั่นหมายถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเรื่องการเงินการคลังของประเทศ จะปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรม รวดเร็ว และชัดเจนขึ้น เมื่อเห็นภาพรวมกันแล้ว เราก็จะมาพิจารณาผลกระทบของดาวจร ต่อดวงชะตาส่วนบุคคลว่าจะมีผลถึงเราอย่างไรบ้าง แล้วเรามาดูกันต่อไปนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรค่ะ
ในการพยากรณ์ดาวจร ทีมงานตาณฑวะได้แบ่งเนื้อหาการพยากรณ์ออกเป็นสามส่วน ได้แก่ หนึ่ง พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาว เพื่อดูว่าดาวนพเคราะห์จรอยู่ที่ราศีใด มีดาวใดบ้างที่ยกย้ายราศีในช่วงที่ทำนาย และจากสองกรณีข้างต้นจะส่งผลกับลัคนาของเจ้าชะตาอย่างไร สอง พยากรณ์ผลจากดาวโคจรวิปริตหรือเดินถอยหลังในช่วงเดือนธันวาคมว่าจะส่งผลอย่างไร สาม พยากรณ์จากดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่า ในเรื่องนี้เราจะดูดวงดาวที่โยกถึงกัน ว่าจับได้เป็นก๊กเหล่าเดียวกันหรือไม่ ถ้าดวงดาวรวมตัวเป็นก๊กเหล่า ก็จะมีอานุภาพสูง ส่งผลต่อดวงชะตาของเราได้ ในการพยากรณ์รอบนี้ จะมีดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กวิญญาณ ส่งผลดีในเรื่องการเสียสละ อุทิศตน เมื่อกระทำสิ่งที่ดีก็จะได้รับความสำเร็จ นอกจากนี้ ดาวก๊กวิญญาณส่งผลในเรื่องการคุ้มครองปกป้อง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากโรคภัย หรืออุปสรรคต่างๆ สี่ พยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ คือ วาสนา การงาน การเงิน ความรัก เรื่องวาสนา ดูจากดาวที่ส่งผลถึงลัคนาของเรา เรื่องการงาน ดูจากดวงดาวที่ส่งผลในภพกัมมะ เรื่องการเงิน ดูดวงดาวที่อยู่ในภพกระดุมพระ และเรื่องความรัก ดูดวงดาวที่อยู่ในภพปัตตนิ พยากรณ์จากตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาว ในช่วงวันที่ สองถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จะไล่ดูกันไปทีละดวงเลยนะครับ หนึ่ง ดาวอาทิตย์สถิตราศีพิจิก ไม่มีทำเนียบ และจะยกเข้าสู่ราศีธนู ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีทำเนียบ ดาวอาทิตย์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีมังกรวันที่ สองถึงสิบเจ็ด ธันวาคม ดาวอาทิตย์จรเข้าภพลาภะ ทำนายว่าสิ่งที่เรากระทำไว้ก็จะประสบความสำเร็จ ต่อมาวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ธันวาอาทิตย์ยกไปเข้าภพวินาศะ ก็ทำนายว่าเกียรติจะเสียหาย เจ้าชะตาจึงถูกตำหนิติเตียนว่ากล่าว หรือไม่อย่างนั้นก็จะต้องถูกนินทาถูกทำให้เสื่อมเสียเกียรติ
สอง ดาวจันทร์ สถิตราศีกรกฎ ได้ทำเนียบเกษตรบดี ดาวจันทร์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต แต่สำหรับดาวจันทร์ที่ยกย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่ง จึงไม่ได้ทำนายผลของดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพต่างๆ สาม ดาวอังคาร สถิตราศีพิจิก ได้ทำเนียบเกษตรบดี ดาวอังคารนั้นโคจรปกติ
สำหรับคนราศีมังกรมีอังคารจรปกติเข้าภพลาภะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะต้องริเริ่มทำเรื่องใหม่ๆได้เริ่มหน้าที่ใหม่หรือไปทำงานที่บังเอิญได้ไปทำ
สี่ ดาวพุธ สถิตราศีธนู ได้ทำเนียบประและเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีพิจิก ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ราศีพิจิกนั้น ดาวพุธไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับคนราศีมังกรวันที่สองถึงเจ็ดธันวา พุธจรถอยองศาเข้าภพวินาศะ เราก็ทำนายกลับเลยว่าเจ้าชะตาอยากจะพูดอยากจะคุย การเจรจาที่คิดว่าร้ายกลับได้ผลดี แต่ดีไม่มากนักนะคะ เพราะว่าทำเนียบเป็นประ หลังจากนั้นวันที่เจ็ดถึงยี่สิบหกธันวา พุธก็จรถอยองศามาเข้าภพลาภะ ก็ทำนายกลับเช่นเดียวกันช่วงนี้เจ้าชะตาเจรจาอะไรมักไม่ได้ผล ตกลงกับใครแล้วก็ไม่เป็นไปตามนั้น บางทีก็เป็นเพราะว่าคู่กรณีที่เจรจากับเราเนี่ย เขาไม่ทำตามที่ตกลง แต่บางครั้งก็เป็นเพราะว่าทางเราเองที่ทำไม่ได้
ห้า ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชค โคจรช้ามากไปจนถึงถอยหลัง
สำหรับคนราศีมังกรพฤหัสจรช้าถอยองศาเข้าภพพันธุ ก็ทำนายว่าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญ คนที่ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเราก็จะกลับกลาย คือหันมาช่วยเหลือเรานั่นเอง
หก ดาวศุกร์สถิตราศีตุลได้ทำเนียบเกษตรบดี การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีมังกรศุกร์จรปกติไปเข้าภพกัมมะก็ทำนายว่าเจ้าชะตามีเรื่องงานที่จะต้องคิดต้องเตรียมการ มีงานที่ต้องวางแผน หรือจะได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องวางแผนการเงิน
เจ็ด ดาวเสาร์สถิตราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรบดี การโคจรปกติ
สำหรับราศีมังกรเสาจรปกติเข้าภพกดุมภะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะทุกข์ใจและเครียด เรื่องเงินเงินทองทอง ต้องเหนื่อยกว่าจะได้เงินมา เรื่องเงินเรื่องทองหายากลำบากกว่าแต่ก่อน
แปด ดาวราหูสถิตราศีมีน ไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวราหูโคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีมังกรราหูจรเข้าภพสหัชชะ ก็ทำนายว่าจะได้คบหาสมาคมกับเพื่อนใหม่ๆ มีความวุ่นวายอยู่ในการแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนฝูงและพี่น้อง ช่วงนี้เจ้าชะตาติดเพื่อนและมักตามใจเพื่อน
เก้า ดาวเกตสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวเกตโคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีมังกรดาวเกตจรเข้าภพปุตตะ ก็ทำนายว่าจะได้ช่วยเหลือบุตรหลานบริวารเป็นเรื่องแบบปัจจุบันทันด่วน
สิบ ดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ มฤตยูโคจรช้าไปจนถึงถอยองศา
สำหรับราศีมังกรมฤตยูจรเข้าภพปุตตะ ก็ทำนายว่าสิ่งที่คาดหวังจะล่มสลาย สิ่งที่ตั้งใจไว้ในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไป บุตรหลานบริวารลูกน้องล้มหายตายจาก หรือหายหน้าหายตาไปหมด และเมื่อมฤตยูโคจรวิปริต สิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้รวดเร็วมากขึ้น
เมื่อเกตกับมฤตยูร่วมราศีเป็นดาวบุญกับดาวกรรมมาพบกันทำให้ผลรวมออกมาเป็นไปตามบุญตามกรรมคาดหวังผลไม่ค่อยได้เข้าทำนองที่ว่าสิ่งที่ทำไม่ได้ผลแต่สิ่งที่เป็นผลเราไม่ได้เป็นคนทำการโคจรวิปริตของดาวจรในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดาวโคจรวิปริตถึงสามดวงนั่นคือดาวพุธดาวพฤหัสและดาวมฤตยูตามที่ได้เกริ่นไว้ในตอนแรกระยะเวลาของการโคจรผิดปกตินั้นได้แก่ลำดับที่หนึ่งดาวพุธโคจรถอยองศาตั้งแต่วันที่สามถึงยี่สิบสองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมสิบเก้าวันลำดับที่สองดาวพฤหัสโคจรถอยองศาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงแปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมสี่เดือนสิบวันและลำดับที่สามดาวมฤตยูโคจรถอยองศาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงยี่สิบเอ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมเป็นเวลาสี่เดือนที่ทีมงานกล่าวว่าดาวพุธเดินถอยหลังนั้นสามารถดูได้จากปฏิทินดาวหรือไดอารี่โหรดังนี้ดาวพุธในไดอารี่โหรใช้สัญลักษณ์วอแหวนวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตราศีธนูอยู่ที่สององศาสิบหกลิบดาและวันที่ยี่สิบสองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตราศีพิจิกอยู่ที่ยี่สิบหกองศาสิบหกลิบดาเมื่อนำองศามาลบกันก็จะเห็นว่าดาวพุธเดินได้ระยะเท่ากับลบยี่สิบแปดองศาถ้าดาวพุธเดินปกติจะเดินหน้าวันละหนึ่งองศาระยะเวลาสิบเก้าวันต้องเดินได้สิบเก้าองศาแต่นี่ลบไปยี่สิบแปดองศาหรือดาวพฤหัสบดีที่ในไดอารี่โหรใช้สัญลักษณ์ชอช้างวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษอยู่ที่ยี่สิบสามองศาห้าลิบดาและวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษอยู่ที่สิบเอ็ดองศาสี่สิบสองลิบดาเมื่อนำองศามาลบกันก็จะเห็นว่าดาวพฤหัสเดินได้เท่ากับลบสิบเอ็ดองศายี่สิบสามลิบดาถ้าดาวพฤหัสเดินปกติจะเดินหน้าวันละ สี่จุดเก้าสาม ลิบดาระยะเวลาสี่เดือนสิบเอ็ดวันหรือหนึ่งร้อยสามสิบสามวันนั้นพฤหัสควรจะเดินไปได้สิบองศาห้าสิบห้าลิบดาแต่นี่เดินถอยหลังไปสิบเอ็ดองศายี่สิบสามลิบดาและสุดท้ายดาวมฤตยูในไดอารี่โหรใช้สัญลักษณ์มอม้าในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มฤตยูสถิตราศีพฤษภอยู่ที่ห้าองศายี่สิบเจ็ดลิบดาและวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มฤตยูสถิตราศีพฤษภที่ สาม องศา ห้าสิบ ลิปดา เมื่อนำองศามาลบกันก็จะเห็นว่าดาวมฤตยูเดินได้เท่ากับลบสององศา ยี่สิบสาม ลิปดา ถ้าดาวมฤตยูเดินปกติจะเดินหน้าวันละ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สี่ห้า ลิปดา ในระยะเวลา สี่ เดือนหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วัน มฤตยูควรจะเดินได้เท่ากับ หนึ่ง องศา ยี่สิบหก ลิปดา แต่นี่มันเดินถอยหลังไปถึง สอง องศา ยี่สิบสาม ลิปดา ผลของการที่ดาวเดินถอยองศา ก็คือการพยากรณ์นั้นจะต้องทายกลับดังนี้ สำหรับดาวพุธเดินถอยหลัง ทำให้การพูดคุย การเจรจา สิ่งที่ตกลงกัน จะส่งผลในทางตรงกันข้าม อย่าไปหลงเชื่อ หรือยึดถือในคำมั่นสัญญา ให้เผื่อใจไว้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นรับปากเรา หรือสิ่งที่เราสัญญากับคนอื่น จะกลับกลายทำไม่ได้ตามที่พูดไว้ สำหรับดาวพฤหัสเดินถอยหลัง กฎเกณฑ์จะถูกฝ่าฝืน ระเบียบไม่ถูกนำมาใช้ตามวัตถุประสงค์ มีแต่การหาผลประโยชน์จากช่องว่างของระเบียบกฎเกณฑ์เสียมากกว่า จะเกิดวิกฤตศรัทธาของประชาชน สำหรับดาวมฤตยูเดินถอยหลัง เคราะห์กรรม หรือโรคภัยที่ตามปกติจะคลืบคลานมาอย่างช้าๆ และคลุมเครือ ก็จะกลับส่งผลรวดเร็ว แม่นยำ และชัดเจนมากขึ้น ในช่วงที่พยากรณ์คือวันที่ สอง ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวจรทำมุมโยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณ ก๊กวิญญาณกลุ่มนี้จับกลุ่มมาต่อเนื่องตั้งแต่เดือนที่แล้ว เราดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่ามีดาวราหูอยู่ที่ราศีมีน และมีดาวเกตกับมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภ โยกถึงกันได้ดาวก๊กวิญญาณ แปด เก้า ศูนย์ ทีมงานขอกล่าวถึงความรู้เกี่ยวกับดาวก๊กวิญญาณดังนี้ ดาวก๊กวิญญาณที่ครบก๊กแบบเต็มๆคือ ห้า แปด เก้า ศูนย์ ส่งผลดีในทางจิตวิญญาณ ศรัทธา ความเชื่อ การอุทิศตนทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน แต่การที่ดาวในก๊กวิญญาณโยกถึงกันสามดวง ก็ถือว่าได้ก๊กแล้ว ดาวก๊กวิญญาณส่งผลดีในการปกป้องคุ้มครอง ให้กิจกรรมในทางโลกแคล้วคลาด ปลอดภัย และช่วยสนับสนุนให้กิจการต่างๆ ได้รับความสำเร็จ เรามักจะเห็นเป็นเรื่องความเฮง มีโชค หรือพลังบางอย่างที่คอยช่วยเหลือ เคล็ดลับความสำเร็จของดาวก๊กวิญญาณก็คือ เราจะต้องตั้ง mindset ว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังความสำเร็จนั้น เราจะกระทำโดยไม่มีความเห็นแก่ตัว ยิ่งเรามีเจตนาบริสุทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรเป็นความสำเร็จอย่างแน่นอน
สำหรับคนราศีมังกรมีดาวจรครบก๊กวิญญาณที่ภพสหัชชะปุตตะก็ทำนายว่าสหัชชะคือพี่น้องเพื่อนฝูงคนรอบตัวของเจ้าชะตาเขาจะไปร่วมมือกันกับปุตตะคือบุตรบริวารและลูกน้องไปร่วมด้วยช่วยกันทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นบุญกุศลและเป็นประโยชน์กับคนทั่วไปช่วงนี้พี่น้องเพื่อนฝูงและลูกหลานบริวารของเราดีเมื่อร่วมมือกันทำสิ่งใดก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนมีโชคช่วย
การพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรัก เรื่องแรกคือเรื่องวาสนา หรือเรื่องของเจ้าชะตาเอง เราจะพิจารณาจากดวงดาวที่ส่งผลถึงลัคนา คือดาวที่จรมาทับลัคนา หรือภพตนุ ดาวที่จรมาเล็งลัคนา หรือปัตตนิ ดาวที่จรมาโยกถึงลัคนา คือเว้นหนึ่งช่อง ได้แก่ภพสหัชชะโยกหน้า หรือภพลาภะโยกหลัง
สำหรับคนราศีมังกรเรื่องวาสนาเราดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนา ไม่มีดาวจรทับและเล็งลัคนา เราก็ไปพิจารณาดาวที่โยกหน้าและโยกหลัง เมื่อเราพิจารณาดาวที่โยกถึงลัคนา ดูตามรูปเราจะเห็นว่ามีราหูโยกหน้าลัคนาราศีมังกร ก็ทำนายว่าช่วงวันที่สองถึงยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าชะตาจะติดเพื่อน เชื่อเพื่อนและรักหลงเพื่อน เพื่อนๆมักจะนำปัญหามาให้แก้ไข เป็นปัญหาเฉพาะหน้าเป็นการแก้สถานการณ์ เจ้าชะตาจะวุ่นวายอยู่กับการแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆ และทำนายว่าช่วงนี้ราหูโยกถึง เจ้าชะตาจะมีไหวพริบปฏิภาณดี แก้ไขปัญหาให้เพื่อนและคนแวดล้อมได้อย่างเก่งกาจ ต่อมาเราก็มาไล่ดู ดูโยกหน้าไปแล้วเราก็มาดูดาวโยกหลังลัคนาราศีมังกร ช่วงวันที่สองถึงยี่สิบหกธันวาคมสองห้าหกหก มีดาวที่โยกหลังราศีมังกรคือดาวที่ภพลาภะดังนี้แบ่งเป็นสามช่วงนะคะ เพราะว่ามีดาวยกด้วย ช่วงแรกวันที่สองถึงเจ็ดธันวา เราจะเห็นว่ามีหนึ่งสาม อยู่ที่ภพลาภะ หมายความว่าจะเกิดความขัดแย้ง เกิดความคิดเห็นไม่ตรงกันแบบกระทันหัน หรือเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันโดยไม่ทันได้ตั้งใจ ช่วงต่อมาวันที่เจ็ดถึงสิบเจ็ดธันวา มีพุธถอยหลังเติมเข้ามาที่ภพลาภะ เราก็จะเห็นมีหนึ่ง สาม สี่ ซึ่งสี่เดินวิปริต ก็ควรระวังเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาจะมีปัญหาไม่ได้ตามที่ตกลงกัน ช่วงต่อมาคือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกธันวา อาทิตย์ยกออกไปภพวินาศะ ตอนนี้ก็เหลือคู่เดียวคือ สาม สี่ ซึ่งพุธเดินวิปริต สิ่งที่พูดกลับไม่กล้าทำ หรือสิ่งที่พูดไปแล้วก็กลับทำไม่ได้
ดูเรื่องงานเราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะ
สำหรับคนราศีมังกรมีดาวจรที่ภพกัมมะเป็นดาวศุกร์ โบราณท่านว่ากิเลสสมบัติทายศุกร์ ดาวศุกร์จึงหมายถึงเงิน ความคิด ความปรารถนาและการวางแผนต่างๆ เมื่อศุกร์จรเข้าภพกัมมะก็ทำนายว่าเจ้าชะตามีเรื่องจะต้องคิดต้องวางแผน มีความปรารถนาอยากได้ใคร่ดีในเรื่องการงาน หรือได้ทำงานเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง วางแผนเรื่องการเงินก็เป็นได้ เมื่อเราดูดาวจรที่ปรากฏในภพกัมมะแล้ว ต่อมาเราก็จะมาไล่ดูดาวเล็งและดาวโยกกันนะคะ พิจารณาดาวที่เล็งภพกัมมะตามรูปจะเป็นดาวพฤหัส ซึ่งตอนนี้พฤหัสเดินวิปริตได้หกห้าที่กัมมะพันธุ ก็ได้ชุดคำทำนายเพิ่มเติมขึ้นมา วันที่สองถึงยี่สิบหกธันวา มีหกห้าที่กัมมะพันธุทำนายว่าการงานที่เราขนขวายพยายามจะปลอดโปร่ง ไร้คู่แข่ง ไม่มีคนมาคอยขัดแข้งขัดขา ไม่มีใครมาปาดหน้าเค้กแย่งชิงผลงาน ต่อมาเราก็มาดูดาวที่โยก จะเห็นว่ามีดาวพุธโยกหน้า แล้วก็ไม่มีดาวโยกหลังภพกัมมะ พอดูดาวพุธโยกหน้า จะเห็นว่าดาวพุธเนี่ยเดินถอยหลังออกไปในราศีพิจิกในวันที่เจ็ดธันวา พอถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาก็จะมีอาทิตย์ยกเติมเข้ามา ก็แบ่งคำทำนายเป็นสองช่วงได้ว่าวันที่สองถึงเจ็ดธันวาเราจะเห็นหกสี่ที่ภพกัมมะวินาสะ ซึ่งสี่เดินวิปริต สี่หกนี่หมายถึงมหาชน พอพุธถอยหลัง ให้ระวังว่าทำงานแล้วจะมีปัญหากับคนส่วนใหญ่ หรือมีความขัดแย้งกันในการทำงานกับต่างประเทศ ต่อมาวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาเราจะเห็นดาวหกหนึ่งที่กัมมะวินาสะ หกหนึ่งเนี่ยเป็นคู่สมพล งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรืองานประเภทกู้วิกฤต งานแก้ไขงานพินาศเสียหายต่างๆ ทำไปแล้วก็จะได้รับความชื่นชม
ดูเรื่องการเงิน เราจะพิจารณาดาวจรที่ส่งผลถึงภพกดุมภะ
สำหรับคนราศีมังกรมีดาวจรที่กระดุมพระเป็นดาวเสาร์ได้ทำเนียบเกษตร โบราณว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดาวเสาร์จึงหมายถึงความเครียด ความทุกข์ ความอดทน พอเสาร์จรเข้ากระดุมพระก็ทำนายว่าเจ้าชะตามีความเครียดทุกข์ เรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน ต้องเหน็ดเหนื่อยหาเงินหาทอง พอเราดูดาวจรในภพกระดุมพระเรียบร้อยละ ตอนนี้เราก็มาดูดาวที่เล็งและโยกว่าจะส่งผลอย่างไรกันบ้าง เราดูดาวจรตามรูปก็จะเห็นว่าไม่มีดาวที่เล็งภพการเงิน เมื่อไม่มีดาวที่เล็งก็จะพิจารณาดาวจรที่โยกถึงภพกระดุมพระตามรูปเราดูโยกหน้าก่อนเป็นดาวพฤหัสซึ่งโคจรวิปริตก็จะได้เจ็ดห้าเดินวิปริตที่กระดุมพระพันธุ เดิมทีเจ็ดห้านี่เขาเป็นคู่ศัตรู เป็นความเหนื่อยยากแสนสาหัสทั้งกายใจ พอห้าเดินวิปริตก็ทายกลับเลยว่าไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเหนื่อยในเรื่องเงิน เงินทองจากญาติญาติหรือคนทางบ้านเนี่ยจะได้มาด้วยดี คนทางบ้านของเราหาเงินหาทองได้ง่ายกว่าแต่ก่อน ไม่ต้องลำบากกายลำบากใจ เราก็จะเห็นว่าผลของดาวพฤหัสวิปริตที่โยกหน้าจะไปตัดทอนดาวเสาร์ที่ทำนายไว้ในข้อแรกทำให้เจ้าชะตาไม่ต้องเครียดเรื่องเงินมากสักเท่าไหร่ก็คือสามารถลดทอนความทุกข์ลงมาได้กึ่งหนึ่งต่อมาเราก็ดูดาวจรที่โยกหลังตามรูปแล้วก็จะเห็นเป็นสองช่วงก็คือเป็นเจ็ดสี่ช่วงวันที่สองถึงเจ็ดธันวาและเป็นเจ็ดหนึ่งช่วงวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกธันวาเราก็มาดูกันเลยนะคะวันที่สองถึงเจ็ดธันวาเราจะเห็นเจ็ดสี่เดินวิปริตที่กระดุมพระวินาศะเจ็ดสี่เป็นคู่สมพลหมายถึงได้ผลประโยชน์ดีๆแต่เนื่องจากพุธวิปริตก็ให้ระวังเงินทองที่เกี่ยวกับแดนไกลหรือเงินจากต่างประเทศจะเกิดความเสียหายต่อมาวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกธันวาเราจะเห็นเจ็ดหนึ่งที่กระดุมพระวินาศะเจ็ดหนึ่งเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุไฟและส่งผลดีจะเป็นการชักชวนจากต่างประเทศเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับวิทยาการหรือใช้วิทยาการขั้นสูงในการแก้ไขวิกฤตทางด้านการเงิน
ดูเรื่องความรักเราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพปัตตนิ
สำหรับคนราศีมังกรไม่มีดาวจรที่ภพปัตตนิที่เราเห็นดาวจันทร์ในรูปเป็นดาวในวันที่สองธันวาดาวจันทร์ก็จะยกย้ายออกไปทุกๆสองวันครึ่งเราพิจารณาจากดาวเกษตรประจำภพปัตตนิก็บังเอิญว่าเป็นดาวจันทร์เช่นกันจึงทำนายได้ว่าความรักของคนราศีมังกรช่วงนี้เป็นความรักที่อบอุ่นคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเป็นความรักชนิดละเมียดละไมมีการงอนง้อกันอยู่บ่อยๆ
การพยากรณ์ดาวจรสำหรับเดือนธันวาคมส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จบลงเพียงเท่านี้ ทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์และความรู้ที่นำเสนอสอดแทรกไว้จะเป็นสาระและเป็นแนวทางต่อท่านที่ได้รับชม ถึงแม้จะมีดวงดาวที่เดินวิปริตก็ขอให้ทุกท่านมีความมั่นคงเพื่อให้ผ่านเหตุการณ์ที่ผันผวนต่างๆไปได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข การพยากรณ์ในรอบถัดไปจะเป็นการพยากรณ์ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอรับชมกันในเดือนหน้า สำหรับวันนี้ทีมงานตาลทวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาลทวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาลทวะพยากรณ์ได้นะครับ